ฉลาดเลือกฉลาดซื้อนะครับด้วยคุณภาพมาตรฐานนี้นะครับ และอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญนะครับในการเข้ามีนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568 ไฟฟ้าอนุโมทนากระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ของเราเนี่ยพอเพียงสำหรับการได้คุณค่าทางโภชนาการอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับได้ฉลาดเลือกฉลาดซื้อนะครับแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะครับนางสาวเชียงใหม่ของเรานะครับคุณหมอมิน่าครับแพทย์หญิงแก้วทิพย์ก็จะมอบมาลัยเพื่อเป็นการต้อนรับท่านพิชัยนริพพันธ์นะครับ ในโอกาสสำคัญนี้นะครับท่านพิชัยนริพพันธ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ทั้งสองท่านนะครับ
วันนี้ทราบว่าเชียงใหม่น้ำท่วมนะครับ ก็เพิ่งจะไปเราก็พยายามช่วยเหลือนะครับ ถ้าจำกันได้นะผมช่วยหาเสียงให้ท่านพิชัยนะครับชื่อเหมือนกันนะฮะท่านนายกอบจเชียงใหม่นะครับ ก็ปีนี้จะใกล้เลือกตั้งแล้วก็อาจจะมาช่วยอีกนะฮะก็ท่านทำงานได้อย่างแข็งขันนะครับ ท่านก็บอกว่าอยากจะช่วยเหลือเชียงใหม่เพราะเชียงใหม่ตอนนี้ฟื้นฟูให้กระทรวงพาณิชย์มาช่วยหน่อย เราก็ยินดีจะช่วยครับ เพราะว่าประชาชนลำบากนะครับ เรา ก็ทราบดีนะครับอย่างพรรคเพื่อไทยเราเองเราก็เชียงใหม่เป็นบ้านสำคัญของเราอยู่แล้ว เราก็มาดูแลคนเชียงใหม่เป็นเรื่องหน้าที่หลักของ รัฐบาลนะครับ ก็ขอขอบคุณครับก็ขอถือโอกาสเปิดงานวันนี้นะครับ
ชาวเชียงใหม่โบกไม้โบกมือกันหน่อยขอเสียงชาวเชียงใหม่ดังๆกันหน่อยซึ่งวันนี้ท่านนายกการมหาจังหวัดเชียงใหม่ไทยซูเปอร์แวร์และซูโม่บันทึกภาพร่วมกับท่านก็แสดงพลังร่วมกันในการร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ ขอชาวเชียงใหม่โบกไม้โบกมือกับท่านรัฐมนตรีนะครับทุกท่านผู้ประกอบการนะครับขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับที่วันนี้มหกรรมธงฟ้าฟื้นฟูเศรษฐกิจเชียงใหม่ครับซึ่งแต่ละหน่วยงานนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องซื้อ กระตุ้นเศรษฐกิจของเราด้วยนะครับซึ่งวันนี้ท่านพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ให้เกียรติเยี่ยมชมบริเวณงานทีเดียวนะครับก็ประสบกับความเดือดร้อนซึ่งวันนี้ทุกภาคส่วน ของการจัดงานที่ได้รับความร่วมมือด้วยดีนะครับเปิดอย่างเป็นทางการนะครับตรงนี้ความสะอาดต่างๆครับนอกเหนือจาก ชาวเชียงใหม่นะครับที่มาเลือกซื้อสินค้าคุณภาพสูงกันด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับมี ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับวันนี้ที่มาร่วมในการบรรยากาศสดๆในงานนี้นะครับ ซึ่งวันนี้แล้วก็ยังมีสินค้าไฮไลท์งานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราจะมีโซนด้านกลางนะครับเป็นโซนที่นำเสนอสินค้าไฮไลท์ ทุกคนของเรานะครับก็นำสินค้ามาในราคาโปรโมชั่นนะครับลดสูงสุด ขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้เราจะตามไปด้านนี้นะครับช่างภาพครับ จุดต่อไปนะครับวันนี้เอิร์ธนะครับท่านรัฐมนตรีพิชัยนริพพันธ์ก็ได้เยี่ยมชมผู้ประกอบการนะครับพร้อมนิดอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ วันครับภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ทางผู้บริหารของ EO นะครับ บอกว่าวันนี้ดีใจมาก
เป็นสายเชียงใหม่นะครับภรรยาเป็นคนเชียงใหม่ ก็ทราบว่าเชียงใหม่น้ำท่วมนะครับเราก็มา ช่วยเหลือกันฟื้นฟูนะครับเชียงใหม่ก็เป็นบ้านเหมือนกับ เมืองหลักของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็เราเองซึ่งมาจากพรรคเพื่อไทยเองเราก็ต้องมาดูแลคนเชียงใหม่ก่อนนะครับวันนี้เราก็มาตั้งบูธนะครับ มี250 ล้านนะครับมีขายของทุกชนิดนะครับนั้นต้องการฟื้นฟูที่เคยบอกไว้ครับตอนน้ำท่วมว่าเราพยายามที่จะช่วยเรื่องของการขายของที่จะทำความสะอาดบ้างทำความสะอาดบ้านบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ในราคาที่ถูกก็มีของบริโภคของทานนะฮะอันนี้ก็ใกล้ปีใหม่กันแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ก็วันนี้ก็เลยนำทีมมาแล้วมาเปิดนะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปที่เชียงรายก็จะมีเรื่องมาที่เชียงรายด้วยนะครับก็อยากให้คนเชียงใหม่มีความสุขกันครับก็ขอบคุณมากนะครับครับผมครับ